สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแชมก็กำลังจะเดินทางนะไปที่ Oxford Street นะคะไปสถานที่นะไปแหล่ง shopping ค่ะ วันนี้ไม่ได้ไปช็อปนะคะวันนี้ไปเอาของค่ะนะคะพอดีแชมได้ช็อปออนไลน์ไปเมื่อประมาณ สองสาม วันที่แล้วนะคะ ก็คือที่นี่นะตอนนี้ร้าน Topshop มันลดราคาค่ะนะคะตัวแชมเองเนี่ยนะคะแชมช็อปบ้างนะคะแต่ไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่นะคะแต่ว่าปีนี้เนี่ยนะแชมก็นะคะช็อปหลายอยู่เหมือนกันเพราะว่านะเดี๋ยวปีใหม่นี้สงกรานต์ไทยนี้นะคะ เอ่อเมษายนนี้ก็จะลงไทยนะคะไปสามอาทิตย์นะสามอาทิตย์ก็เกือบเกือบหนึ่งเดือนเลยละค่ะนะคะก็เนาะ เลยต้องซื้อของฝากนะคะของขวัญของฝากนะไม่ได้ฝากใครแล้วค่ะฝากคุณนายมันนี่ของเรานั่นเองแล้วก็ฝากพ่อนะคะเนาะ พูดจริงๆนะเอาพูดจริงๆนะคะจาก ความรู้สึกนะจริงๆเลยก็คือส่วนตัวเองเนี่ยตัวแชมเองอะ ถ้าเกิดว่าซื้อของให้ตัวเองแชมแบบว่า คือแบบว่าจะต้องแบบว่าลดมากกระหน่ำมากแต่ถ้าเกิดว่าซื้อของให้พ่อให้แม่นะคะ for mom and dad เนี่ยนะ ไม่อั้นค่ะ <laughs> นะคะแล้วเออแชมก็คิดว่า <coughs> เพื่อนๆหลายๆคนก็มีความ คิดเห็นแบบนี้เหมือนกันนะคะเพื่อนๆใครที่อยู่ต่างประเทศบางทีบางคนอย่างเนี้ย ของซื้อให้ตัวเองแทบจะไม่ค่อยมีเลยแต่ถ้าเกิดว่าของซื้อให้ นะคะพ่อแม่หรือว่านะคะใครก็ตามแต่นะ เออญาติพี่น้องคนไทยที่อยู่ที่ไทยเนี่ยนะ ตู้ไปรษณีย์สีเดียวกันเลย หาอะไรทานก่อนค่ะนะคะก่อนเข้าไปลอนดอน <laughs> แวะร้านเดิมค่ะ Jerk Chicken เจ้าประจำ Britain นี่คือของที่ร้านเขาทำนะคะก็เป็นอาหารแคริบเบียนนะคะแคริบเบียน อันนี้ไม่ใช่กล้วยนะคะไม่ใช่ banana เขาเรียกว่า plantain plantain แต่ว่ารสชาติก็คือคือคือกันนะสำหรับฉัน ได้แล้วค่ะทาน jerk chicken ด้วยกันนะคะ ของโปรดคือไม่ได้ทานนานแล้วนะเมื่อกี้คนขาย <laughs> Oh, okay. Oh, so you want a fresh air? Okay. Oh, that's better. <laughs> Warmer.
เมื่อตะกี้คนขายบอกแชมว่านะแชมหายไปไหนถามแชมเออว่าแชมหายไปไหน เขาบอกว่าเขาจำแชมได้ <laughs> แชมถามว่าจำแชมทำไมถึงจำแชมได้เขาบอกว่าจำมือได้เวลาที่แชมให้เงินเขาแล้วเขาบอกว่าแชมมือสวย แปลกดิ กินข้าวดีกว่าแล้วเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันดูท้องฟ้า ดูเมฆสี่โมงกว่าแล้วแต่ว่าหน้าหนาวมันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะมืดเร็ว เดี๋ยววันนี้จะนั่งรถเมล์กันไปเนาะ <laughs> ประหยัดประหยัดนั่งรถเมล์ถูกกว่ารถใต้ดินนะคะแล้ววันนี้ไม่ได้รีบด้วย ไปกันค่ะเดี๋ยวแชมจะพาทุกท่านไปเที่ยวกันที่ Oxford Street นะคะพร้อมๆกันเลยไปย่านแหล่ง shopping center ของลอนดอนนะคะป้ายรถเมล์ป้ายนี้นะคะหยุดให้บริการ พอดีเขาบอกว่าเขาซ่อมแก๊สนะทีนี้ก็เดี๋ยวต้องไปขึ้นป้ายอื่นซึ่งรถเมล์แต่ละสายนะคะก็จะมีจุดจอดที่ต่างกันนะคะสายที่ฉันจะเข้าไปใน Oxford Street มันปิดเดี๋ยวทีนี้ต้องเดินไปอีกป้ายรถเมล์ค่ะ
Groveway. Saint Thomas's Hospital, County Hall.
The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all through the town. The wheels on the bus. The wipers on the bus go swish, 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 swish. The wipers on the bus go swish, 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 all through the town. The wheels on the bus. Yeah! The wheels on the bus.
Yeah! The horn on the bus goes beep, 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 beep. The horn on the bus goes beep, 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 all through the town. The wheels on the bus. Yeah! The people on the bus go up and down, up and down, up and down. The people on the bus go up and down, all through the town. The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all through the town. The wheels on the bus. The wipers on the bus go swish, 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 swish. The wipers on the bus go swish, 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 all through the town. The wheels on the bus. Yeah! The wheels on the bus.
ถึงกันแล้วค่ะ Oxford Street นะคะสำหรับจุดนี้นะก็เป็นสถานที่ shopping ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าแฟชั่นรองเท้ากระเป๋านะคะกางเกงในชุดชั้นในก็มีนะ เดี๋ยวจะขอข้ามถนนไปก่อนนะคะ ซึ่งไปเอาของที่ Topshop เข้าไปกันสำหรับบางท่านเนี่ยอาจจะงงว่าทำไมต้องถึงต้องเป็น Topshop นะคะ จริงๆแล้วอะเราก็อยากให้พ่อแม่เราทันสมัยหรือเปล่า <laughs> เสื้อผ้าแม่ก็ต้อง Topshop เสื้อผ้าพ่อก็ต้อง Topman เลยค่ะนะคะ ไม่หรอกเนาะนะคะ พอดีมันลดราคาด้วยนะ ของก็ตามคุณภาพอะค่ะเนาะ แบรนด์เขาก็โอเคนะแล้วเราก็อยากให้พ่อแม่เราทันสมัย เนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันปะนะคะ คือคือชอบแบบว่าเดี๋ยวนี้ยุคนี้มันทันสมัยมากคือนะคะ สามารถสั่งออนไลน์แล้วก็สั่งให้เขามาส่งที่นี่แล้วเดี๋ยวก็วันนี้อย่างวันนี้เนี่ยนะเขาก็ส่งอีเมลให้มาเอา สั่งไปหนึ่งวันนะคะ แล้วก็นะ ไม่ใช่วันรุ่งขึ้นนะคะ อีกวันหนึ่งถึงได้ ก็ใช้เวลาแค่สองวันเท่านั้นนะเร็วมากนะคะ แล้วทีนี้ก็มาเอา หรือว่าคุณจะให้เขาส่งไปรษณีย์ก็ได้ แต่ฉันไม่อยากให้ไปส่งที่บ้านป้าเจ้าของบ้านพอดีอยากจะมาดูของในร้านด้วยนะคะ คือมันง่ายอ่ะ มันไม่เหมือนแต่ก่อนน่ะนะคะ คือก่อนหน้าที่ฉันจะออเดอร์เนี่ยฉันก็นะคะเปิดนะเว็บไซต์ ก็คือคุยโทรศัพท์ผ่านไลน์เนี่ยแล้วให้พ่อให้แม่เลือกเอานะคะ กับ Topshop Topman เดี๋ยวเข้าไปเอาของกันนะคะ Topshop Topman ที่นี่นะคะ ร้านเขาค่อนข้างใหญ่นะ อยู่ตรงกลางจัตุรัสออกฟอร์ด นี่ค่ะ ตรงนี้ก็คือจุดบริการนะคะสำหรับใครที่ออเดอร์แล้วก็ collect collect นะคะ คือสั่งแล้วก็มารับที่นี่จุดตรงนี้เลย
So yeah, just go to minus two. The
Minus two, yeah. Thank you. เรียบร้อยของพ่อแชมป์เหลือแต่ของคุณแม่มณี Topshop ของพ่อท็อปแมน Thank you.
เรียบร้อยค่ะ ได้มาหมดแล้วนะ ทั้งของแม่ของพ่อ แล้วก็ของตัวเองค่ะ กว่าจะหลุดออกมาได้ค่ะ ล่อแชมเข้าไปปาไปตั้งสองชั่วโมงอ่ะ ข้างในเนี่ย พูดจริงๆนะ ข้อดีของเซลล์มันก็คือราคาถูก แต่ข้อเสียที่แน่ๆเลยคือ สังเกตไหมคะ เป็นไหมคะเพื่อนๆ ใครเนี่ยที่ชอบซื้อของเซลล์แล้วซื้อซื้อซื้อเนี่ย ไปไปมามาแพงกว่าซื้อของที่ราคาเต็มอีกนะคะ คือง่ายๆ คือพูดง่ายๆ คือการซื้อ ซื้อมาซื้อแล้วก็เก็บ เก็บแล้วก็เข้าตู้ เข้าตู้แล้วก็ไม่ได้ใส่นะคะ ซึ่งเนี่ยน่ะ คือข้อเสียของการซื้อของเซลล์นะ ซื้อแต่พอเหมาะนะคะ แนะนำซื้อแต่พอเหมาะ ซื้อแต่พอใช้นะ ถ้าเกิดว่าอะไรที่คิดว่าไม่ใส่แล้วก็ไปบริจาค หรือว่าจะขายมือสองก็ได้นะคะ ตามแต่นะ ส่วนใหญ่แชมจะเอาไปบริจาคซะมากกว่านะ ไม่ค่อยได้ขาย เพราะว่าพูดจริงๆนะ ขายใน eBay นะคะ ที่อังกฤษเนี่ยนะ <coughs> มันไม่คุ้มกับค่าจ่ายโพสต์นะคะ แล้วค่าค่าเสียเวลาอีกอะนะ มันยุ่งยาก แต่สำหรับใครที่มีเวลาว่างลงขาย eBay ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่สำหรับแชมนั่นนะคะทำให้แชมเรียนรู้ในเรื่องของการซื้อของเซลล์นะ อะไรที่ถูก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 เนี่ย ถ้ามันลดลดเนี่ย แต่ก่อนนะคะแชมจะขยันซื้อแล้วก็ซื้อเยอะนะ สุดท้ายซื้อมาเก็บค่ะ เก็บแล้วก็ไม่ได้ใส่ เราก็ต้องโละไปนะ หลังจากนะคะ ปีที่แล้วเนี่ยนะ ที่ย้ายบ้านนะคะ เลิกกับ <coughs> แฟนเก่านะคะ ก็ทำให้ฉันได้เรียนรู้อะไรได้ตั้งหลายอย่างว่าต่อไปเนี้ยนะ หลังจากตอนที่ย้ายบ้านนะ มันทำให้ฉันคิดว่าต่อไปนี้ฉันจะไม่ซื้อของมาดองไว้อีกนะคะ จะไม่มีการบอกโอ๊ยนั่นถูกอันนี้ถูก แล้วก็สุดท้ายซื้อมาดองไว้ เพราะว่าทุกอย่างมันไม่มีวันแน่นอนค่ะนะคะ ขี้เกียจบ้าสมบัติบ้าหอบฟาง ซื้อแค่ให้พ่อให้แม่แค่นี้ก็มีความสุขแล้วนะคะ แล้วก็ให้ตัวเองนิดหน่อยวันนี้เนาะ ไปค่ะ กลับบ้านกันดีกว่านะคะ เย็นค่ำเราดูบรรยากาศ ท้องฟ้ามืดแล้ว ไป กลับบ้านกันเห็นไหมคะ นี่ก็คือ <laughs> ทางลงนะคะ Underground จะให้ดูนะคะ ถามว่าทำไมแซมถึงเลือกที่จะนั่งรถบัส ไม่ใช่เพราะว่ารถบัสราคาถูก Underground นี่คือคนแพ็คนะคะ ชั่วโมงเร่งด่วนอย่างเนี้ยดู จะให้แซมเอาส่วนไหนไปเบียดนะคะ นี่คือแค่ทางลงนะ แล้วไหนคนจะต้องไปนั่งไปยืนเบียดกันอีกไอ้ตรงที่รอรถนะคะ เนี่ยนะคะ คือลอนดอนนะคะ วิถีชีวิตของลอนดอน ของชาวลอนดอนค่ะ นอกจากนักท่องเที่ยวแล้วนะคะ ก็คือวิถีชีวิตของคนที่ทำงานอยู่ที่นี่นะคะ ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่อาศัยอยู่ที่นี่ จ่ายค่าภาษีอยู่ที่นี่นะคะ บรรยากาศของการใช้ชีวิตจริงในลอนดอนค่ะ อ่ะ ไปกลับบ้านดีกว่า เดี๋ยวไปรอรถเมล์กัน รอกันต่อไปรอกันวนไปนะคะ มาละสายหนึ่งห้าเก้าของแชมป์ มันจอดกลางถนนไหมโอ้มันเปิดให้จอดกลางถนนด้วยปกติจะไม่ค่อย
Just in case you weren't ready for the intensity. Oops. <laughs>
ดูสิคะแต่บอกว่าไปช็อปเสื้อผ้ามาหมดไป
หมดห้างเลยค่ะ หมดไปหลายหมื่นเลยค่ะ
โอ้ไหนดูสิคะ
หมื่นกีบนะคะ
ไหนดูสิคะไหนดูสิคะกางเกงไหนโชว์ให้เพื่อนๆดูสิคะกางเกงนี่กางเกงยี่ห้ออะไรคะแม่
ยี่ห้อ ลายไทยค่ะ
หรอคะ
นี่ไงคะ นี่ไง ยี่ห้อ อืม สวยไหมล่ะคะ
สวยไหมล่ะคะต้อง
นุ่งแล้วก็ไม่มีใครรู้ว่ามีเงินไม่มีเงินค่ะ
อืม
ใส่ใส่ก็ไปเถอะ
นะคะกางเกงสวยจริงๆนะคะ
ช่วยช่วยเหลือคนจนคนจะได้เขาจะได้มีชีวิตอยู่รอด
กางเกงสวยมากนะคะดูสิคะแบรนด์
สวยไหมล่ะ แม่ก็ไม่รู้ว่าไหนตัวไหนของแม่แล้วเนี่ย
ตัวแม่ของแม่นั้นๆนะคะของ
ตัวนี้เหรอ
ตัวนู้นนะคะแบรนด์ไหมคะคะแบรนด์จริงๆนะคะแบรนด์เนมเลยนะคะ
ไม่ใช่โนเนมนะคะ นี่ของแม่นี่ตัวเนี้ย
ใช่ นี่นะคะ สุดยอดนะคะสุดยอด สุดยอด
ตัวไม่เกินร้อยค่ะ
อืมอย่าไปบอกเขาสิคะไฮโซไหมล่ะคะ
ก็ไฮโซไงคะ
อืมต้องของแบรนด์เท่านั้นนะคะไม่แบรนด์คุณแม่ไม่ซื้อใช่ไหมคะ
นี่นิ่มภาพเนี่ยนะ
อืมไม่แบรนด์คุณแม่ไม่ซื้อใช่ไหมคะ
ไม่ซื้อเด็ดขาด
ต้องเป็นของแบรนด์เท่านั้นนะคะ กางเกงอีกตัวสิคะคุณแม่ขา
นี่ไงนี่ไง
อันนี้เป็นแบบว่าทรงสมัยใหม่มากเลยนะคะ โมเดิร์นสุดๆนะคะสังเกตได้จากการตัดนะคะดูยี่ห้อนี้โอ้โหเซ็กซี่สุดนะคะ
นี่นางแบบต้องเดินอย่างนี้ค่ะ ต้องยืนอย่างนี้นางแบบต้องแหกอย่างนี้ค่ะนางแบบอ่ะ
ใส่ เหรอคะไหนคุณแม่โพสให้ดูด้วยสิคะ
อืม
ใส่ให้รัดแป๊บนึงนะเดี๋ยวให้เห็นนะคะเห็นชัดๆเลยเนี่ยนะคะ
อืม นางแบบต้องแหกอย่างนี้ค่ะ
ค่ะคุณแม่ค่ะก็กางเกง
นี่ตีนนี้อีกตีนหนึ่ง ต้องแหกอย่างนี้นางแบบอ่ะ
อืม เหรอคะนี่นะคะบอกว่ากางเกงตัวนี้สวยมากจริงๆนะคะดูลักษณะผ้านะคะเป็นผ้าอะไรคะ
ผ้านิ่มนิ่มผ้าปุยนุ่นจ้ะ
นิ่มนิ่มนะคะปุยนุ่นนะคะทอจากมือใช่ไหมคะคุณแม่
ผ้าปุยนุ่นผ้าปุยนุ่น ทอจากเครื่องจักรจ้ะ
ค่ะอ๋อเหรอคะ
อืม เครื่องจักรจ้ะ
เราเราของ Chanel ยังอายเลยใช่ไหมคะของ Chanel เทียบไม่ติดใช่ไหมคะยี่ห้อ Chanel ใช่
ใช่ใช่ เทียบไม่ติดเลยใช่
ยี่ห้อหลุยหลุยวิกตงเทียบเทียบไม่ติดใช่ไหมคะ
ยี่ห้อแบรนด์ยี่ห้อแบรนด์สู้ไม่ได้เลย เห็นไหมอืมนี่
เห็นไหมเอ่ยนี่
นุ่งแล้วใครรู้ไหมตัวเท่าไหร่
ตัวเท่าไหร่คะคุณแม่ถามค่ะ
ตัวห้าร้อยลบออกเสียศูนย์หนึ่งเหลือห้าสิบ
ห้าสิบบาทนะคะ โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ ตัวละห้าสิบบาทแพงแพงคุณแม่ซื้อเข้าไปได้ยังไงคะ
ใช่ ซื้อได้ดิเพราะมีเงินเยอะ
หรอคะ
จ้าเติมศูนย์เข้าไปเยอะๆค่ะ
เติมศูนย์เข้าไปให้เยอะๆใช่ไหมคะแม่ อืม โอเคค่ะ สวยนะคะ งดงามจริงๆเลยนะคะ
ใช่
กางเกงตัวนี้นี่สุดยอดนะคะ ห้าสิบบาทนะคะราคา
เช้าแม่นี่เป็นรายการข้าวเหนียวอีสานกันเนี่ยแหละ shopping แบบนี้แหละค่ะ
รายการข้าวเหนียวอีสานแล้วคะคุณแม่ขา อันนี้ก็เป็นเอ่อ dessert ใช่ไหมคะ dessert ของคุณแม่หรือว่า breakfast คะ
แล้วก็จ้ะ
breakfast breakfast นะคะ อร่อยนะคะ เป็นเหมือนคล้ายๆกับมัฟฟินใช่ไหมคะ ไทยมัฟฟินนะคะ อืม อร่อยนะคะ ดูลักษณะคุณแม่นะคะ ดูยิ้มสวยสวยนะคะ คุณแม่
อันไหนของใครอันไหนของพ่อ
ของลูกมี สุดท้ายนะคะ ก่อนปิดคลิปนี้เนาะเรานะคะไม่สงวนลิขสิทธิ์นะคะ คุณจะนำไปใช้ก็ได้นะคะ กับความไฮโซนะคะ ของคุณแม่มณีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ลาแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โชคดีแล้วก็สวัสดีทุกคนค่ะ ร้องต่อสิคะ
โอ้พัทยาลาก่อนชีวิตคือละครฉันมันอ่อนโลกเอ้ย